ลุงกันเร็วนี่สบายดีปะลุง
สวัสดีวัน
เออวันนี้น้องมะนาวมาทำอะไร
เราเกี่ยวกับ
เออมาเกี่ยวข้าวโอ้โหน้องมะนาวบอกว่ามาเกี่ยวข้าวท่านผู้ชม มาเกี่ยวหญ้าให้น้องวัว ให้น้องวัวกับแม่วัว ไม่ใช่เกี่ยวข้าวโอ้น้องนาวพูดผิดพี่น้องเอ้ยน้องน้องนาวว่าบ่ถือ คุณแม่คุณแม่ดาวกำลังเกี่ยวเกี่ยวข้าวเอ้ยโมเมนเกี่ยวหญ้า <laughs> เออ อืมไปลงสาวน้ำลานหน่อยเลย พอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาสองพี่น้อง นามสกุลเดียวกันมาเกี่ยวหญ้าให้งัว แล้วก็เอาลำต้นมันไปปลูกไปทำพันธุ์ต่อพี่น้องเลยที่ไปปลูกคุณละอยู่สวน ริมตะฝั่งโค้งท่าท่าบ้านสวน คุณแหละ มันมีมีสองงานสองเวียก เกี่ยวได้เรียบร้อยตอนนี้น้องดาน้องดาวกำลังตัดหญ้าอยู่ เอาก็ได้หญ้ามาหลายเติบละสองกองบักใหญ่ เดี๋ยวจะเกี่ยวเพิ่มอีกท่านผู้ชมเลยเอาอีกก็จะ โบกหนึ่ง มุมเลยวะ มุมเลยเนาะเอามุมดีกว่าตั้งกองเลยจ้ะ อืม เอาเกี่ยวมา เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าบ่แม่นเกี่ยวเข่าเด้อน้องนาวเอ๋ย ขออนุญาตวางกล้องก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย วางไว้วางไว้หลบเป๊ะลงซะละ หงายทวนนะห่วย ก็จะได้มุมแล้วท่านผู้ชมเลย โอเคเกี่ยวหญ้าก่อนบาดนะเอาโทรศัพท์นี่เราจะไม่จะหล่น กินเกี่ยวสารบาทวันนี้มันจะไปหาเกี่ยว ใช้เกี่ยวเลย โคน สองสามโอ้ยอย่างนี้ เกี่ยวสองมันหาไม่ได้เติบเดียว คุ้มค่าดอกมันซ้ำสิกินหรืองัวน่ะ แปดโมงกว่าแล้วนี่เบิ่ง เกี่ยวเนี่ยกัน ห้องเพลงไว้ห้องเพลงไว้ เออห้องเพลงห้องเพลง ใส่ว่าสั่งเขาไว้ห้องเพลงใส่ว่าสั่งเขา ไว้ใส่ว่าสั่งเขาไว้นะ
ไปกันเดินลุงร้อน
ห้องเพลงให้ลุงฟังไว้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  หญ้าก็งามงาม เอฟ ซี ท่านผู้ชมเลยหญ้าสุดยอดเลย ฟ้าฟ้าไปจักมื้อนี่เป็นเดือนมันบ่ได้เกี่ยวน่ะเนาะ แต่ช่วงฝนโรยบ่ได้เกี่ยว หรือว่า สองหม่องเอา <coughs> กระปุงไว้อยู่ เดือนปลายสองเดือนก็ถือว่า พอได้เล่น อย่างว่า เลี้ยวหาพ่อเลี้ยวหาเจ้าของแล้วปานนี่สวยเลย เลี้ยวหาเจ้าของแล้วไปใช้เด้อถือว่า โอ้โหคนหักลีหย่อนไง ตัวเขาตัดมันกระปุงมันก็เป็น เป็นแหนงอยู่ เดี๋ยวเกียเล็กเลยได้พี่น้องเอ้ย โอเค ผลงานงามงามพี่น้องเอ้ยเข้ากับสีบรรยากาศ
แดดมันจะไปเอาจะผม
อืม งามงามพี่น้องเอ้ย เข้ากับสีหญ้าก็ได้ ดอกแค่เก็บแต่บ้านนี่บ่มัน บ่ได้เก็บเนาะมันมีเวลาเก็บไปลวกกินช่วงเช้าช่วงสวยนี่ มีเวลาเก็บสับพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำกินก็บ่ได้มาบ่นะ น้ำกินก็บ่ได้เอามาทำเพื่อเออหิวหิวน้ำแล้วเด้อ ใส่ผักบุ้งได้จักยอดแล้วผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไปลวก ยอดบ่ เนี่ยเห็นก็ยอดงามไปจะมาเก็บก็คือบ่จีบ่เห็นบ่เห็น ผักบุ้งน้ำผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไปลวกก่อนนะ
นี่ตัวนี้หักอะไร
ใส่
เด้มันแตกงาม
อืม มันแตกนอกแตกแหนงนะบ่
อืมมันจะแตกงาม
เสียงนกกันเสียงนกเขา เสียงนกเขาสวา ใส่ก็มีเนาะนกอันนี้ก็ได้
มะนาวไปใช่เลย
เมืองไทยเมืองล่างก็มีนกมันมีทุกที่ใส่ไทยละบ่ ใส่ละบ่ นาว ไปทำหยังอยู่นู่นนะ อืม บรรยากาศตอนสวยๆมาลบห่มกับท่านผู้ชมไปแป๊บหนึ่ง อบแดดเช้ามีแห้งจักหน่อย เอ้าพ่อใหญ่เมื่อหรือบ่เออยังบอกคือบ่เห็นบ่ใช่ละเอออยู่ นี่เราพดผักปีกแล้วอยู่ วนปีกกันอยู่ หาหลอกเก็บผักบุ้งคนนี้ เก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้งยอดอ่อนๆนี่นะ
นี่มันสีดำแนวเลยบ่
ยัง ก็บ่เอาจำที่ละเนี่ยนะมันยังบ่หลายเอาไว้หั่นมันซุ่มๆนะหั่นนะมันพอได้เอาแนวมันไว้ ต้นพันธุ์ยังก็มันเป็นจางๆนะ
งา หวานบ่
หญ้าหวาน มันหวานอีหลีบ่ที่อื่นหญ้าหวาน ข้างๆก็จะเป็นเฮือนกันยากเป็นเลยพี่น้องเลย เฮือนกันยากพี่น้องกันนี่แหละเจ้าวนคอยมาอยู่กันได้อีกสักน้อย เดี๋ยวถ้าเฮา อันน่ะ ได้เงินได้ทุนก็มาเฮ็ดเฮือนทางใน อยากให้คุณยายมาอยู่ในบ้านเต็มที่เลยแหล้วท่านผู้ชมมาเฮ็ดได้ใดละ ขาดทุนทรัพย์ขาดทุน ถ้าจะเอาทุนมาใช้มาเฮ็ดบ้าน เอฟ ซี น้องดาวก็บ่ฝากเงินมาให้นี่ <laughs> แต่ทำไมไม่มี เอฟ ซี แบบ
ดาวไม่มี เอฟ ซี
เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยเนาะมา support เนี่ยอืม
ผู้ใหญ่ใจดีเลยเนาะ
เออ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่นะ
ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนน้องดาวเลย
ผู้ใหญ่ใจดีกะ ผู้ใหญ่ใจดีมามาสนับสนุนนะกว่าอยากเห็นบ้านมันแล้วนะอยากให้คุณย่าคุณยายมาอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สนับสนุนตัวเอง
บ้านหลังเล็กๆแต่ยังบ่ทันสำเร็จพี่น้องเอ้ยยังขาดอยู่ ทุนทรัพย์ที่จะมาก่อต่อ ตกแรงเข่าขึ้นเล่าขึ้นเฮียว่าสิ อันนั้นอยู่ อิฐ เอาเอาอิฐบล็อกนี่แหละเนี่ยมันง่ายก้อนใหญ่เปื้อขึ้นเปื้อขึ้นโลด สิเป็นอิฐหยังแหละ ทางไปนั่นแหละท่านผู้ชมเลย ทำแห้งเขานั่นแหละ ค่อยเห็ดค่อยก่อไปทีละหน่อย ประมาณนั้น โมเดิร์นของเฮาก็ได้ โมเดิร์นนาย อืมโอเคก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวบาดเดี๋ยวสุขออนุญาตลงคลิปก่อน เนี่ยได้ผักบุ้งแล้วเนี่ยนี่แหละอาหารตอนสายพี่น้องเลย ไปบำรุงสายตา ลวกกินกับแจ่วกับป่น โอเคเนาะสำหรับมาฮอนนี่ก็ ขอลาคลิปจบคลิปลงเพียงเท่านี้สภาพบรรยากาศ บ้าน ที่ยังบ่ทันละสำเร็จ ได้จักเปอร์เซ็นต์หรือว่าได้สำเร็จนะ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อยู่โครงมุงหลังคา ยังเหลือแต่ก่อแล้วก็เทพื้น โอเคทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า